สวัสดีครับวันนี้เราทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้มากับเสียต้าสองคนนะครับผม วันนี้เรามาทำ อี พี ที่สี่เลยนะครับผม เที่ยววัดยังอยู่ที่ อ่าอำเภอสามโคกอยู่ใช่ไหมครับผมวันนี้เราจะมา พาชมวัด ที่อยู่ ก่อนอยุธยาอีกนะครับตามคำบอกเล่าก็คือ ที่สอบถามนะนะครับในประวัติศาสตร์ก็มีก็ เหมือนบอกว่า ตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองนะครับก็พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเป็นคนก่อตั้งอยุธยานะครับ ก่อตั้งอยุธยาก็คือ แกก็เดินทางนะครับเดินทาง เดินทางหาถิ่นฐานที่ตั้งเมืองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแกมาจากเมืองไหนนะ ตามภาษาก็บอกว่าแกจะเดิน เดินทางไปเรื่อยนะครับจนผ่านบริเวณนี้ก็ได้ มา ก่อสร้างโบสถ์นะครับตามที่เห็น ชื่อวัดว่าวัดมหิงษารามนะครับโอเคตอนนี้เราอยู่สามโคกนะครับวันนี้มาเซต้าโอเค ไปรับชมได้เลยครับผม โอเคครับเราก็มาถึงด้านหน้าแล้วนะครับ ก็คือวัดมหิงษารามนะครับเมื่อกี้ เราก็ได้ไปไหว้พระข้างในแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาดูโบราณสถาน นะครับตั้งแต่ยุคก่อนอยุธยานะครับ คือคำบอกเล่าที่ผมเอ่ยไปครั้งต้นก็คือ พระเจ้าอะไรครับ พระเจ้าอะไรเดินผ่านมา <laughs> พระเจ้าอู่ทองนะครับ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยผู้ก่อตั้งอยุธยาเลยนะครับพี่น้องนะโอเคประวัติศาสตร์เราก็ถึงบางครั้งก็ไม่มีสาระแต่ก็มี สาระอยู่นิดนึงนะครับโอเคเรามาทำ เพื่อนน้องเพื่อนๆพี่ๆได้รู้จัก โบราณสถานนะครับโอเค ไปรับชม <laughs> รับชมรับฟังได้เลยครับ โอเคครับด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ตามประวัติบอกเล่านะครับก็คือพระเจ้าอู่ทองได้เดินทางผ่านมาเพื่อจะหา พื้นที่ตั้ง อ่าเมืองอยุธยา หรือเมืองอยุธยาที่เราไปเที่ยวกันตามอยุธยานะครับ นะแกก็ได้เดินผ่านบริเวณนี้นะครับ อ่าอำเภอสามโคกนะครับจังหวัดปทุม นะครับตามความบอกเล่าก็เหมือนว่าได้สร้างวัดนะครับ นะครับโอเคอันนี้คืออิฐตั้งแต่ อ่า ก่อนอยุธยานะครับพี่น้องขออนุญาตนะครับเราได้ไหว้แล้ว แต่เราแต่เข้าไปข้างในไม่ได้ เข้าได้ไหม โอ้ข้างในพี่น้อง นี่ครับคืออิฐ โบราณเลยครับเนี่ย สังเกตว่าอิฐโบราณยังไงก็คือ อิฐช่วงอยุธยาก่อตั้งเนี่ย นะครับลักษณะจะเหมือนเห็นไหมครับแผ่นใหญ่ ไม่เหมือนอิฐแดงที่เราเคยเห็น สร้างบ้านสมัยก่อนใช่ไหมครับเนี่ย อิฐเขาจะเป็นก้อนใหญ่นะครับเห็นไหม
ก็ใหญ่
เนี่ยอิฐ ที่ดูพี่น้องสี่ร้อยห้าร้อยปีแล้วมั้งนะครับ นะครับอิฐตรงเนี้ยนะครับ เห็นกำแพงไหมขนาดกำแพงนี่ประมาณเมตรหนึ่งได้มั้ง นะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อท่านอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีการดาม อิฐไว้นะครับเพราะว่ามันมันทรุดไปรอบนึงแล้วตามที่เขาบอกเล่านะครับ ทรุดไปรอบนึงแล้วโอ้โหกำแพงใหญ่มากพี่น้อง เนี่ยคืออิฐคือ ลักษณะของ ปูนสมัยก่อนเลยนะครับ คิดว่าผสมอะไรสักอย่างนะครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยอิฐแดงที่มีเตาเผาที่ผมพาไปดูเมื่อวาน นะครับโอเค เดี๋ยวเราไม่ขอเข้าไปในดีกว่า ว่าเหมือนเขา นั่นไว้นะโอเคเดี๋ยวเราพาเดินอ้อมดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบริเวณ ก็ทางเข้ามา ก็คือเข้ามาทางวัดโบสถ์ใช่ไหมครับผม ถ้าใครแวะมาวัดโบสถ์นะครับก็ แวะมาที่นี่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาเดินอ้อมนะครับ เราก็จะทำทางเดินไว้ประมาณนี้ นะนะครับเนี่ย คือพูดง่ายคนสมัยก่อนนะครับการสร้างวัด สร้างโบสถ์อะไรเงี้ยนะครับคือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา นะครับตรงนี้ ก็สิ่งประหลักหักก็ อันตรายนะพี่น้องก็พยายามเดินอย่างระมัดระวังนะครับ นะครับอันนี้นะครับ นี่คือบริเวณวัดนะครับ โอ้ก็คือสันกำแพงนี่ใหญ่มากนะ ตอนนี้มันทรุดหมดแล้วเนาะ ตามที่คำบอกเล่าเขาก็บอกว่า เคยมีเจดีย์ด้วยบริเวณนี้ใช่ไหมครับ แต่ถูกน้ำท่วมแล้วก็ทรุดพังไปหมดแล้ว นะครับก็ยังเหลือที่โบสถ์หลังนี้นะครับเป็นโบสถ์โบราณ นะครับความ คลาสสิกยังอยู่นะครับเพราะว่า ความโบราณนะครับ
ยังมีกลิ่นอายของ
สมัยก่อนนะครับ
ก่อน
นะครับระวังนะครับเดิน มาระวังด้วย นะครับอันนี้ คิดว่าการสร้างสมัยก่อนอ่ะเขาก็มีการฉาบปูนเหมือนกันเนาะ
ใช่
เนี่ยครับก็คือปูน แต่เป็นปูนเหมือน เหมือนผสมทรายอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ปูนแบบ ปัจจุบันแน่นอน นะครับอันเนี้ย ว่าสร้างเขาก็ต้องฉาบด้วย นะครับ คิดว่าคงเป็นสีขาวสมัยก่อน หรือสีอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้เขามาสร้างครอบไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อใช่เหล็กดามไว้ด้วย เนี่ยอิฐโบราณเลยนะครับพี่น้อง ก็ น้องๆท่านไหนหรือพี่ท่านไหนไปเที่ยวนะครับพยายามอย่าไปเอา ของโบราณกลับบ้านกลับช่องนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเพราะว่าของที่อยู่ บริเวณนั้นก็เป็นของเขานะครับไม่ใช่ของเราก็อย่าเอากลับเด็ดขาด นะครับ ก็ลักษณะโบสถ์ก็เป็น โบสถ์ไม่ค่อยใหญ่นะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับ ลักษณะของวัดก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะครับร่มเย็นนะครับแต่ตอนนี้ฝนจะตกแล้ว เดินระวังด้วยนะครับ ครับอันนี้คือด้านข้างนะครับ โอเค ร่มเย็นดีครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอเค ผมก็พามาชมกันนะครับใครแวะได้ มาเส้นวัดโบสถ์นะครับอย่าลืมแวะนะครับวัดมหิงษารามนะครับผมวัดกราบไหว้พระนะครับ มีฤาษีแล้วก็นางตะเคียนอยู่ด้านใน มาขอโชคลาภได้ใช่ไหมครับผม อืม อ่านะครับอันนี้ ก็เดินระมัดระวังหน่อยนะครับผม โอ้หินหินก็ก้อนใหญ่จริงเนาะ โบราณหินโบราณ หินโบราณเนี่ยให้ดูชัดเลยนะครับ ใหญ่มากนะพี่น้องนะ เนี่ย คือสมัยก่อนคงยังไม่มีคลองอะเนาะ เขาน่าจะมาขุดคลองทีหลัง ระวังนะจ้าเดิน คลอง ประตูทางขึ้นน่าจะเป็นแบบ บันไดแหละก็คงหายไปแล้วแหละ เนาะ อืมนะครับ วัดก่อนอยุธยาอย่างพี่น้อง นะครับ ผมคิดว่าการที่เราจะสร้างโบราณสถานหรือที่ตั้งนะ เขาต้องหา อะไรนะ ทำเลที่ ที่ดีนะครับและใกล้แหล่งน้ำเหมือนที่พระเจ้าอู่ทองไปเจอ ฝั่งอยุธยานะครับ ก็เป็นจุดที่แกก่อตั้งครั้งแรกที่นั่นนะครับแล้วก็ได้ย้ายข้ามฝั่งมาอยุธยา นะครับอันนี้โอเคก็ วันนี้เขาขอพามาเที่ยวประมาณนี้นะครับผมก็ฝาก น้องๆเพื่อนๆด้วยพี่ เที่ยววัดโบสถ์ก็แวะนี้ทางนี้ด้วยนะครับกราบไหว้โบราณสถาน นะครับร่มเย็น โอเคครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ